ใส่ใบกะเพราเยอะๆเลยค่ะสอะวอันนี้ของแมทอันนี้ให้แมทกินเลยสวัสดีค่ะกลับมาพบกับบ้านไร่ตุลอกอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะเพื่อนราบ้านนะคะก็ชวนพวกเราไปที่บ้านนะคะแล้วก็เฟิรนก็จะทําอาหารไทยเล็กๆน้อยๆน,นะคะไป ให้เาชิมนะคะอาหารที่กินง่ายๆก็คือผัดกะเพรานั่นเองนะคะ mm hmm. คนก็จะตัดไปกะเพรานะคะไปทํากะเพราไก่ธรรมดาธรรมดานะคะ mm hmm. ก็เดี๋ยวเรามาตัดกันเลยค่ะ Lost gang o back around Dreaming of a time when i get things right Lost in the shadows of a million stars ้นบ้านไปทำผัดกะเพรากันเลยค่ะทุกคนค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาขึ้นมาที่บ้านแล้วนะคะเฟิร์นไม่มีไก่สะโพกนะคะมีแต่อกไก่นะคะซึ่งถ้าเราจะเอาไปทำเป็นทำเป็นไก่บทเนี่ยมันจะกระด้างมากๆเลยนะคะคนก็จะปั่นนะคะทำให้ไม่ให้กระด้างนะคะคนจะใส่น้ำมันไปชอนโต๊ะึ้น ่อกไก่หนึ่งชิ้นอันนี้เป็นไก่ที่มันกึ่งน้ำแข็งนะคะแล้วก็ปั้นเลยค่ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวปั้นอีกซีกหนึ่งนะคะค่ะเพอมันเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวฟฝนจะปรุงในนี้เลยนะคะใส่น้ำมันหอยซอสปรุงรส น้ำปลาน้ำลแล้วก็คลุกเลยค่ะแล้วก็ทิ้งเอาไว้สักพักหนึ่งเลยนะคะค่ะทุกคนฟันก็ ให้ป๊อาบมาช่วยนะคะ you s คุณชูชูวันท t ่ smash this one you want to or take หร t อว่าคุณอยากเอาออกใบนี้ใช่ฉันเอาออกใบ m อเ h นี่นะคะฟฝนก็มีพริกนะคะพริกแล้วก็กระเทียมกระเทียมมีพริกมีแค่นี้นะคะเพราะว่าป๊อบ้านะคะเอาเอาพริกกินหมดนะคะพริกเราไม่เหลือนะ What's today our's man ผัดกระเพราไก่ผัดกระเพราไก่ Yes as you like but I not make very much spicy because maybe your friend cannot I take spicy with me <laughs> Okay ก็เดี๋ยวตามเลยนะคะ I take all of you this think they will like it yes food? of course love nah? if you cook they will love it i hope so <laughs> yes. you miss thailand me yeah of course really? what do you miss in thailand tell me please Durian, <laughs> Durian. I, think I miss my family but the first thing i just want to bring everything for oh. them. i know you miss karaoke in thailand yeah. <laughs> <laughs> with, with family, with, with family. To come staying uh, outside country, away from the family, is very hard. Before when I go to Thailand, I come back, I cannot find my grandma. I live here and I never go to anyone's funeral. Yes. My grandma, my nan. Your nan died. Your grandma. Yeah. your your granddad, granddad, my uncle uncle no, oh, one. no one so it's very hard to live uh, overseas so i understand her very much about this i was in thailand one longest time is it was a six months six months i wasn't there so i miss turkish food i miss my family i miss everything after six months you know i come back landed to istanbul airport and i kissed the land you know kiss this is my country I mm -hmm. so i understand so that's she stay here why because of she love me a lot that's why you really love me <laughs> i have to say this is my first home now just yeah of yeah, course living here anymore. They, my family is yes. here i settled down here okay ha. นี่นะคะเราก็ได้ใบกระเพราหอมๆนะคะเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ thank you very much mm hmm. เราตั้งไฟกับน้ำมันเลยนะคะแล้วก็นี่ก็คือพริกกับกระเทียมนะคะที่เราตำเอาไว้เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะเปิดไฟแรงๆเลยนะคะ ก็ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะไก่เยอะมากมันจะใส่เอ,อ่อซีอิ๊วดำนีเตียวนะคะแบบมีเตียวขึ้นช้อนชาเพราะว่าไก่มันจะซีนะคะอยา ถึงตอนนี้ก็ชิมนะคะทุกคนถ้าใครชอบแบบเข้มข้นหรือยังไงเค็มหวานปรุงรดใต้ตามใจชอบเลยนะคะค่ะตอนนี้นะคะน้ำที่เราใส่ไว้มันก็ออกนะคะเป็นน้ำคุลิกนะคะถ้าผัดนานมันก็จะแห้งนะคะ ไก่เนื้อไก่มันจะรัดตัวแล้วก็ใส่ใบกัะเพาราไปเยอะๆเลยค่ะแล้วก็ปิดไฟเลยค่ะเนี่ยค่ะก็ทำเป็นรสชาติที่ คนตุรกีน่าจะทันได้นะคะก็คือไม่เผ็ดจัดนะคะแล้วก็รสชาติกลมกล่อมไม่ไม่หวานนะคะใบกระเพราเย,ยอะหอมมากเลยค่ะค่ะเดี๋ยวเราตักใส่กล่องนะคะแล้วก็ไปเจอกันที่บ้านของเพื่อนบราบากันเลยค่ะ

so to from we have get from them I think I น yeah. ี่นะคะเฟิร <oh ์นให้มาเล็ดเขาไว้นะคะเขาก็ชอบมากเลยนะคะฝักทองไทยอุ้ยทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยมีขนด้วยอ่ะเอาจจะใช่กี่บพิกมีขนด้วยทุกคนเหมือนกับมิหยี่เลยค่ะพิกพันอะไรไม่รู้นี่ y ยูทูบช็อตแชร this one เป็นไงอรจิยไหมได้วันพลาเสีอ่ะ <Very> <laughs> <laughs> อันนี้ก็คือลูกพัมหน้ารอนนะคะที่บ้านก็คือไปหมดแล้วนะคะอันนี้ก็ยังมีอยู่ยังเหลืออยู่ <laughs> ไปหางน,น้นบักซ่าช็อกกิ้ออันนี้ก็คือลูกลูก ลูกพรำเต่ที่เขาเอาไปตากแห้งนะคะทุกคนกินได้เหรอกินได้ไหมลองชิมว่าครับเ <Taste, S 2> ทสเทสไม่อยากชิมเหรอะครับขอบคุณครับกับลูกเป็นไงลูกลายงายาย่ายอะไรคะหวานหวานเป็นไงลูกโอเคยชิมยังเลือกลูกกี่ใหญ่ดิ นี่ลูกลูกนี้อืมมีนัตัวใหญ่อืมหานจริงด้วยชอบไหมครับชอบครับอันนี้น้ปุ๊้เนโอเคโอเคแล้มนแอปเปิลลูกเชสอ่ะนอปตั Dolar vallahi. Yok. yok Bak bak. Don't like it. Ah ah Daha güzelini bulalım ana ama hepsi kurtlu bunlar. No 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 kurt organik yani. Hı Şey yok. Onu da alsın. <laughs> alsın çocuk. Ah, ben alıp al. bakalım. Kavun bak. kabin yok. <laughs> Böyle yap burana sil. İlaç yok onlarda. Sil orana. <laughs> i̇şte olay bu. <laughs> olay bu. Sen istin mi? En sağlam o kalmış. Kopar abine de bir tane. Oooo. Düştü bak oraya. Oooo. Hier hat kon. Çok yeah. Şöyle alırız yeah. ilillerini seç. Si, al si, namlan. Şöyle topla biraz kardeşine da. Yeah. Bak orada ililleri kocamanları var. Welcome oh to corn. We today we come to visit uh, my friend. His name is Isaac. Uh, he's a finance manager. He retired and he. enjoying in here his garden his chickens everything but That's he's been to Thailand how many years ago uh, maybe ten years ten years so he said to me Ramazan I miss Thai food a lot so can yeah. you make it what was the name of this Pao. Pak Kra so I hope <inaudible> thank you I hope he will love it and also we want his wife test some too uh, 10 years ago did you like Thailand yes I've been first time in Thailand 1995 1995 yeah oh yeah. it's not 10 years ago it's 1995 yeah. uh, last 10 years to court he just told me I said did you miss Thailand I said yes of course it's near I can go every week yeah. <laughs> he said but but uh, so far so far yeah so far, so far. Sonra bundan oh. koyuyorum. Bir de ne var? Sos sos. Az az. Yani açık az. açık. Evet, açık açık. Oh. Ben bir kaşık dene. Sen bir önce bir kaşık oh. dene. Sen fazla acı sevmeyebilirsin. Tamam. Can I test it? Test. Hı, Hı Şey böyle. Pilavla karışacak gibi. Acı mı abi? Nasıl? Nasıl? Evet. Very nice. Nice? Evet. Yes. Like? So like yapıyorum. kameraya şöyle. Like? <gülüyor> like? <gülüyor> <gülüyor> Süper. <gülüyor> Silikon, I want to test. Sonra ne yapıyorsun? Parça parça bunları birleştiriyorsun değil mi? Evet, ufak paşa at. yemek birlikte. Kıyma. Sonra lüzumsuz yerlere at Yani. Bak, bu sos pilav usunda de oluyor. Şey, I, yumurta usunda. I test to Nasıl? Çok güzel. Her Değişik bakma. kokan bir şey var. Ne var? Şu yeşillik. Neydi onun adı? Türkiye'de de farklı bir şey. Farklı bir şey bu. Farklı mı? He. Orada maydanoza benzer bir şey var. Bir yoğurt var. Ama maydanoz değil. Bu ne? Tavuk eti mi bu? Evet. Tavuk eti mi? Tavuk göğüs. Evet. Abi sosu falan değişik gelebilir yani. Acı mı Ne? İçinde tavuk. Hı. Tavuk göğüsü o. Tavuk göğüsüne haşlamış ilk önce. Herhalde. Az, az koy. Çok acı acı. acı. Ya, çok, acı çok acı değil, çok değil Az. Ama şöyle karıştır hepsini birbirine. Hı. Şöyle o önünü karıştır. Tamam mı? Otun kokusu biraz değişik. Ne i̇şte otu var? bizim, nane, nane otu yok mu? Nanenin birisi. Nane değil ya, Reham. Reham mı? Ha, Reham. Reham mı cevabı? Rehan. He, Reham. Biraz değişik gelebilir sana ama çok güzel. Reyhan deniyor bu bizim şunlar. Ne ee, var? Bunlar işte. fesiyan. O fesiyan da var arka tarafta. Farklı. Ama Tayland'dan getirdim. Tayland reyhanı Eline sağlık. Aferin olsun. Tabii sana değişikti ama ilk defa da tabii farklı yemek sonuçta. Ne oldu güzel, güzel. Benim annem bile de tatladım geçen gün. Farklı yemek tatladım, tay yemeği. Yediler yani. Yediler. Abi ne olacak işte pirinç var. Hep tanıdığın şey var. Ya, ya. Tavuk var, pirinç var. Sadece o balık, balık sosu mu? Hı. Yani o, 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 balığın yağını yapıyor. Her yesene. Hı. Hmm, çok yağ. Ha? Yağ. Acısı çok iyi ya. Çok güzel oldu bu Ama bunun pezevengi acı işte. Hı. Hı. Hadi, ยี่<า>ยกัน<า>กคะ่ะดด้วยอร่อยม,มากหอา,กกา,อานกรอบเกลียอ้าเกลียเลยเก็บเลยนายอยากช่วยมังไงอ่ะกินเลยนีอร่อย หวานกินมแบบค่าจ้าเวังเจวางพูดตรงนี้เพียบเลยแมทนี่คะ่ะทุกคนอันนี้นะคะนี่นี่ตรงนี้เออตัวใหญ่แล้วนี่นี่เอาใส่ใส่อย่างงี้อ,อันนี้ของแมทอันนี้ให้แมทกินเลยกินเลยตรงนี้อร่อย หวานชิมก่อนมาใชจะจะวางอ๋อ oh, จะวาง <laughs> นี่ค่ะทุกคนเยอะมากเลยค่ะเราจะเก็บลูกที่มันเป็นสีน้ำตาลนะคะจะได้วันหวานนะคะสุดติ่งเลยอร่อยมากเดี๋ยวคนก็จะเก็บอย่างนี้นะคะเก็บเอาไปต้มน้ำนะคะอาลูวต้มต้มน้ำ嘛 อะไรนะม่ต้องห่แล้วห่แล้วดูดูดชอบมากพอมน,นี้ไม่ให้แมทเก็บแล้วนะลูกเอาไปวางก่อนลูกอเอาไนี่อันนี้อร่อยเอาไปเก็บก่อนเอาไปเก็บก่อนลูกเอาเสื้อมาเสื้อมาเสื้อมาอ่า โ okay. อเคระวังหัวนะมีน้ำเต็มยังเต็มยังยังไม่เต็มอ่ะย,ยังไม่เต็มเหรอ,หรอลูกถ <c oughs> ะพวงนี้พวงนี้อะเราตัดหนึ่งนะอุยอ้ยอุ้ยน้ำทิ้มเต็มยังไปดูที่เต็มจานยังลูกเกือบเต็มแล้วเกือบเต็มแล้วเหรอ เอาไปใส่ก่อนจะได้เต็มก็มาทำแบบนี้โอเคโอเคาทำตัวใหญ่ๆแล้วก็ตกไม่ได้ด้วยน้ำแก้วพิงออกเต็มยังเต็มยังเต็มแล้วโอเคไป ไม่เอาจะเอาโน้นเอาอันนี้เอาอันใหญ่คนจะวิเคราะห์แต่เชฟส่งที่เป็นเลียนสัตว์อย่า้ยิ่งเยอะโอ้โหไม่เอาจากะกัด so like มาเจิบวิบวัค่ะก็ว okay. yeah, ันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณนะคะเจ้าของบ้านนะคะบุคุณเชฟ พวกแมวและส่ว่สกุล e เลย้ทุกคนา come and cut h a t r e e take away อ e c e dedim gelir bu รืา a จะด n บนน g น t ü r ü r ที่ออบกวันนี้นะคะก็ใครชอบคลิปนี้นะคะก็ขอให้กดไลค์ไลค์ เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าของบ้านได้ทุรทกีนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนคะ่ะส,ส,สวัสดีค่ะ,คะคบ๊ายบาย,บาย